โดนใจทุกประโยค วีพูดแทนใจผู้หญิงทั้งประเทศ เป็นปกติของผู้หญิงซึ่งบางวันเกิดขี้เกียจแต่งหน้าออกจากบ้าน เพราะทุกวันนี้โดยเฉพาะวันที่ต้องออกไปทำงานต้องแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว เช่นเดียวกับนักร้องเสียงดีวีวิโอเลตซึ่งเป็นนักร้องอีกคนในวงการบันเทิงที่คิวงานร้องเพลงแน่นเอียดมาก จนแทบจะไม่มีเวลาพักเลยทีเดียว ล่าสุด 10 กันยายน 2565 วีวิโอเลตออกมาโพสต์ภาพหน้าสดที่ไม่ได้แต่งหน้าเลย พร้อมกับข้อความระบายความในใจของความเหนื่อยกับการเป็นผู้หญิง โดยเผยว่าโว้ยทำงานเยอะจะตายอยู่ละ เวลานอนเวลาพักแทบไม่มี สุขภาพก็ต้องดูแล ต้องออกกำลังกาย จะเอาเวลาที่ไหนไปออกจ๊ะ ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้เจอเพื่อน เจอแฟน เมนก็ยังต้องเป็น แค่รับมือกับอารมณ์ตัวเองก็เหนื่อยละจ้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังต้องสวยด้วย เป็นชะนีนี่เหนื่อยนะ เอาจริง หลังจากวีโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปได้ไม่นาน ก็มีสาวๆจำนวนมากแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ถูกใจกันใหญ่ โดยหลายคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นความในใจที่พูดแทนผู้หญิงทั้งประเทศเลยทีเดียว